อ๋อโธ่พ่อแม่พี่น้องมาหา พบทีมงานเพิ่นนะ มาหาคนนะ กับทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม2 Phranmai บัดนี้ก็ขึ้นป่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วก็ใกล้จะฮอดเอื้อมพันเพชรแล้วล่ะไปเอื้อมพันเพชรคือเก่านี่นะ เจอขี้ตมป๊อโธ่ยัง แลเปียงๆยังลงบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตมยังคาอยู่นะ ติดตามมึงมื้อนี้ รอบนี้หรือว่ามื้อนี้นะ ขึ้นไปสิได้สิมานยังสิได้กินยังบ่ได้ถือยังไปเลยของอยู่ของกินนะพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่ป่าพุ่นแหละ นะ ว้าโธ่หนทาง ยังคือเก่านะพ่อแม่พี่น้อง ถึงมาแลดออกหนทางยังคือเก่า ตมยังคือเก่า ไปพ่อแม่พี่น้องไป ลุยเลยวันนี้นะพอดีมาฮอดบ้านพันเพชรแล้วก็พันเพชรกินข้าวกินน้ำแล้วก็ ออกเลยนะพอดีตอนนี้ก็10 โมง10 โมงไปปลายเลยนึง ขึ้นฮอดพุ่นก็ประมาณ บ่าย 1บ่าย 2พอดีนะพอดีกินข้าวกินน้ำออกไปลัดแรงเลยนะ ตอนเช้านี่บ่ทันและลัดเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันลุยในพันเพชรนำมานำหลังกำลังเก็บเครื่องเอาเครื่องจักหน่อยนะ Phranmai ยางก่อนรถ Phranmai บ่ไหวนะบ่ไหวคือรถพันเพชรนะรถพันเพชรนะยังไม่ไหวนะ เฮาต้องยางก่อนเฮายางซ่านะ พันเพชรมานำดัง อากาศโคตรดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แดดเปรี้ยงๆนะอย่าว่าอากาศดีแต่มื้อเดียวมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ฝนห่ำลงมา แต่เก่ารอนี่นกเขาใหญ่หลายขนาดนะ ปีกายนี่นะ ปีนี้ไปใส่เบิดละ หมู่บ้านตัวนี้นะมีแต่7-8หลังคาเฮือนเลยพ่อแม่พี่น้อง จักสิฮ้องว่าหมู่บ้านหรือฮ้องว่าชุมชนฮ้องว่าอย่างดี7หลังคาเฮือน8หลังคาเฮือนนะ นับได้เลยนะ
ติดหมดเลย
ติดเบิดเลยยู่ถอยกลับคืนไปยังเนาะ
คืนบ่
เออยู่ถอยคืน
ไม่ไปนาเลย
ไปนาเลยบ่
เท่านี้ก็วิทย์
ยกเอาบ่เอาเจ้า โอ้บ่ไปแล้วในนี้เลยพันเพชรเลยเอาคอยยกทางนาก่อน
ยก ยกขึ้น
ฟ้าคอยยกทางนาก่อนบ่ไปพันเพชร หอมนี่ว่าเจ้าไหลน่ะ
อ๋อตกลงคุณเลย
ตู้ฮอดพุ่นบ่ กุมเอาขึ้นมาทางนี้ โอ้โห
บ่มีได้ไหลลงพุ่นเลย
ต่างกันขนาดมือนี้กับมือนั่นเนาะบ่มีหอดน้ำบัดนี้
น้ำแห้งแล้ว
<laughs> น้ำแห้งละฝนบ่ตก5-6 วันหนึ่งนะน้ำแห้งเลยนะ สบายน้ำแห้งนะนี่ ไปต่อโอ้โห เนาะ คัดเลขว่ารับจากเลยคัดเลขว่าพันเพชรคัดเลขพ่อบ่
เชือเล็กหนึ่งน้ำจักได้ เอามาฮอดแถวนี้แหละ เชือเล็กหนึ่งลงมาแล้ว
โอ้มันสิบ่ปีนบ่นี่นะโหดอะไรนี่นะ ไปเจ้าไปพุ่นก่อนคอยตามเจ้าได้ เริ่มเข้าสู่ป่าใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำ หลาย โอ้ โถ สู่อดีอลอสิบ่มานเด้อบ่ บักสามซอกจากโตจากใดนี่ หลายรอบแล้วขึ้นมาทางนี้กะ พันเพชรสิบ่จัดให้ได้บ่ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาของกินมานะอาศัยหยอดนะ นะ อาศัยหยอดมาอึแถวนี้แหละเพิ่นปลูกปะนะ อาศัยหยอดก่อน สั่นตายได้ บ่มีหยังกินจักลี่เลย <laughs> พอได้เหยาะเขาลงท้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ โอ้บักทั่วนี่บ่เป็นเนาะ จับอึนี่นะเป็น
เอาสบายดีสบายดี
พ่อในพานเพิ่นอยู่ป่าแม่นยังคือเอารถไป
โยไปนำผ่านเกต
เพิ่น
แล้วมันยางลัดผู้
จัดละ
จะเลย เห็นแต่เช้านี่ไปเลยว่าเมื่อมาไม่ฮอดว่าเดี๋ยวรถไปลัดว่า
ไปละยางลาดมาที่
เออ
จ้อย
ทางมียากขนาด สุดยอด
ก็ธรรมดาเลย
ธรรมดาบ่
บ่ได้อยู่มื้อนี้นะ
เออรอดตายขึ้นมานั้นจะไว้
โอ้ยบ่ได้อยู่เป็นหยังบ่ได้อยู่คันลงน้ำน่ะ เช็ดรถนี่
เออ
บ่มีน้ำน่ะบ่เป็นหยังนี่น่ะของกิน
อันนี้ ถ้าเราได้เพื่อนนี่กะ
ท่านใดๆยัง มาบ้านนี้
เมื่อวานนี้
บ้านเพชรบ่อยู่
พออยู่หมูสิ
ทางใดหมูน่ะ
เที่ยวเข้มบอล
แถวแค่บอนแถวนี้ พ่อมื้อใดเด้อเอิกเลยเด้อจะไปพักไกลอัน
ดำจัน
ลำประจันกับพันเพชรไก่หัวหน้าดอน พ่อมื้อใดไปต่อๆได้สิมากินหมูป่าน้ำหัวหน้านี่ได
สวัสดีสวัสดี อาบน้ำพากนมา
เอาหน้าก็มา
<laughs> เออ
ได้มายัง
ได้เห็นตัวหนึ่ง
เห็นตัวหนึงใหญ่บ่
หมูป่าเจอหลายหมูป่านะ
หมูป่าหลายหัวหน้าคือบ่จัด
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
โอ้ ทางไหนเด้
พอดีขึ้นมารอบหน้าเลยสิมากินนำ
พูดบ่อัน
<laughs> ทั่วหมดหมู่ป่านะ
แก งน้ำเต่าด้วยซะ
เห็นบ่ทางมานะกะตามทางมานะกะ
แกงน้ำเต่าด้วยซะ ไปบ่ทางนั้น
ไปภูมันมีไทยบ้านพลบกอยู่
โอ้เขาอยู่พุ่น
เขาอยู่ภู
เขาไปจำอยู่เลย
เขาก็หากะมาเห็นเขาเวียนอยู่
โอ
แถ้วนี้
แถวนี้บ่
ครับมันบ่มีคนนั่นนะปานใดแถวนี้ก็เขาจังกองเอามาไหลอยู่มันบ่อยู่ดอก
โอ้
โอ้ทางลุมโลเลาะไปทางนั้นหลาย
ลุมอาศัยอันมื้อแรงไปหายิงกระหอกแถวนั้นนะแล้วก็ การอีเหงินนะ ทาง หัวหน้าพาไปนะ น่าว่าจะมีทางนั้น บ่ได้ไปการวะ
หากะไปส่งหวนหนึ่งเขาวังได้นี่เขามายืมไปอันตัวเองผัด
บ่ได้ไปการทางนั้นบ่หัวหน้า
ไปพ่อเขาก็เลยมามือนะ
โอ้
ไปนะ
มื้อแรงจะได้ไปการทางนั้นได้อาศัยอีเหงิน
มีหอนหมูได้อยู่พวก
อ้าวโธ่ หัวเลยได้โอ้ แคมป์ของพันเพชรกลางเม่นไกลกับแคมป์หัวหน้านี่ฝากพุ่นนะ หัวหน้าเพิ่นสิกลับแล้วละหัวหน้าดอนนะ ว้าน้ำกะ นี่พอดีเลย เห็ดผักเห็ดหยังคอนไม้นี่เลยเป็นเขียง โอ้ น้ำจีนั่นก็นี่เขียงบักใหญ่นี่ คือว่าเป็นสีนี่ว่าพันเพชร โอ้น้ำใสยักสีนี่เนาะ นะจะได้อนามัยออกจังหน่อยเนาะ โอ้เห็นแล้วเนี่ยอยู่ในกินนะ ลูกไม้ลูกไม้ <laughs> ลูกไม้ พักมาเช้าแล้วก็ พากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้จังไดออกไปอันลัด แรงนะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่มีหยังหลายเด้ แกงมะอึแล้วก็ตำอัน ยอดมักทั่วนะ เฮ็ดแกงว่านี่นะพันเพชรหรือตำบ่
ยี่ต่ำนะ
นี่น้ำแกงยอดมะอึบ่แม่นหลายพอนะพันเพชรนะ
ฮะ
น้ำแกงบ่นี่
โคตรไหวอยู่เจ้าแกงบ่เยเจ้าจะต้มโลกออกกันดีวะ
แกงใด
แกง
โอ้หลังไฟ แกงยอดมะอึกว่า มีหยังกิน ฮอดปานนี้เพิ่นว่าฟันเพชร
โย
ปลาโทน้ำบ่ได้โพดได้อันหมอมักกะฮอดนึงอันหูหมอนะ
ดังไฟเชื่อเนาะมันไฟมันไก่เลย
โอ้ เอาน้ำเอาหน่อยนึงก่อนน้ำหลายเกินนะ ฮ้อนปานนั่นป้า
ปันทุนก่อนเลย ไม่เอ้ย
ประเภท หมอคอยเป็นหมอท่านใจอีกแล้วบ่ท่านใจยังไงไผ่บักแห้งหนึ่ง <laughs> ปาโธ่ ตาเสียบอีเด้อพันเพชรเด้ แกงผักนี่ก็ได้ เสียบแล้วเสียบแล้ว เอ้ยปงเลยพันเพชรปาโธ่ฮ้อนอะไรนะ ໂອ້ ພານເພັດເອີຍ ຕາແຊບຂະໜາດໃດ ສົດນ້ຳຮ້ອນໆ ຮ້ອນຂະໜາດ ມາໄດ້ ມາໄດ້ ພານເພັດເອີຍ ແຊບແທ້ໆນີ້ນະ.
ແຊບຂະໜາດ ຕຳຍອດໂທອີ່ມ
ເຂົ້ານະ. ມາ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາ ກິນຍອດອຶ ຍອດອຶກັບອັນນີ້ ເຫັນບໍ່? ພານເພັດເອົາໜັງໝູມາ Phranmai ໄດ້ຍຳພ້ອມ ແຈ່ວກໍຢູ່ຄົກພີ້. ພານເພັດເນີ້ຍຍຳໜັງໝູສອງສາມຕອນ ແລ້ວກະກິນອັນຕຳບັກຖົ່ວວ່າຢູ່ແລ້ວ ພານເພັດເວົ້ານະ. ແຊບໆໆ ມາກໆ. ຄັກເລີຍ
ຄັກບໍ່? ເບິ່ງຄືຈືດອີກ ບໍ່ທັນໄໝ? ເບິ່ງຄືສີ
ແຊບຫຼາຍ
ຕາແຊບແທ້
ແຊບຫຼາຍ
ຍັງເຍອະເຂົ້າ.
ສຸດຍອດເທົ່ານັ້ນແລ້ວ.
ເຂົ້າກໍຕົກ
ຖ້າບໍ່ເປົ່າແຮງແຊບກວ່ານີ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ ຄັນບໍ່ເປົ່ານ້ຳ. ຕ້ອງໃຊ້ມົນເປົ່າບ່ວງນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖອດມີດອອກມາຈ້ວາໂລດບາດ.
ໄປ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ ອອກລຸຍເລີຍນະ. ໂອ້ຍ ລືມໝວກນະ ພານເພັດກໍໄປຮອດພຸ້ນແລ້ວລະ. ບັງອັນນີ້ນະ ພານເພັດອອກໄປກ່ອນນະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ລຸຍຄືກັນ. ຄັນຈະກິນນົກກະແຊວແລ້ວບໍ່ຍາກເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນົກນ້ອຍນະ ຮ້ອງໄກໆແຄມເຮົານີ້ລະ. ເອົາໝວກກ່ອນ ເອົາໝວກກ່ອນ. ໂອ້ ຍາມນີ້ນີ້ອັນຕະລາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍຸງຫຼາຍນະ. ຕິດຕາມເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ຊິໝານຫຍັງກໍຍັງບໍ່ຈັກນະ. ລອງເບິ່ງ ມາກັບພານເພັດຮອບນີ້ນະ ໃຫຍ່ພານເພັດຜູ້ໃດຈັດບັກສາມຊອກໃຫ້ນະ Phranmai ຈັດຢ້ານບໍ່ລົງ ແກັບໄຂ່ແດ່ຈັດລົງ. ໄປ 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 ຕາມເບິ່ງ ໄປພຸ້ນແຫຼະ ແກງນ້ຳຕອກນ້ຳເຕົາພຸ້ນແຫຼະນະ. ລົດກະປະພີ້ແຫຼະ ລົດພານເພັດນີ້ ລົດ Phranmai ອັນນີ້ນະ. ນະ ພົດ ຫົວໜ້າຮ້ອນນັ້ນ ໄລອີເຫງັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖາມເພິ່ນວ່າໄລອີເຫງັນນະ. ໂອ້ຍ ຄິດວ່າພົດໃຫຍ່ກວ່ານີ້ນະ ໝູປ່າແນ່ນອນນະ. ເພິ່ນມາເຮັດຄົວຢູ່ນ້ຳນີ້ ແຄມເພິ່ນຢູ່ໄກໆນະ ເພິ່ນກັບແລ້ວລະ. ວ່າໄລອີເຫງັນໂຕໜຶ່ງ ມາສອງຄົນນະ. ອີກຜູ້ໜຶ່ງ Phranmai ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າພານຫຍັງນະ ແຕ່ວ່າອີກຜູ້ໜຶ່ງນະ ຫົວໜ້າດອນ. ໄປ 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 ແກງນ້ຳເຕົາພຸ້ນແຫຼະ ຕິດຕາມເບິ່ງ. Phranmai ສະນົກນ້ອຍກັບກະດອກແຫຼະ Phranmai ນະ. ສຽງກະລອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ່າຢູ່ໃນຕຶບ ທຶບແຮງນະ ຈັກຊິເຫັນໂຕບໍ່ນະ. ທຶບແຮງອີ່ຫຼີນະ ຢູ່ໃນພຸ້ນ ໃນປ່າສະພັນພຸ້ນນະ. ນີ້ ກຸ່ມກະບົກໃຫຍ່ນີ້ ມັນຊິມາກິນໝາກກະບົກເລີຍນີ້ນະ. ຖ້າຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຖ້າມັນອອກມາກ່ອນນະ.
หมานนะพ่อแม่พี่น้อง กระจรนะ ทึบเกินกระรอกนะ ปกปกปกอยู่ในนะ เก็บแจมเก็บที่ก่อน เอากระจรไปก่อน กระรอกตัวนึงอยู่เทิงนะพ่อแม่พี่น้อง กกกระวกนะปกปกอยู่นะ แต่หาบ่เห็น คิดว่าสัตว์ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นกเคี้ยใบไม้นะ คือหมูกินหมากกระบกขนาดไหน ป้าหลอนคักขนาดไหน ต้นนี้นะ อีกจักมื้อจักวันนี่มันต้องมากินแน่นอน เต็มต้นเลยนะ หมากกระบก ป้าชอบหลอนคักอันนี้นะ เห็นบ่นี่นะ จะเลยมากินแน่นอนนะ ทึบๆ อย่างนี้นะ เข้าไปเมื่อกี้คิดว่าหมู หรือว่าสัตว์ใหญ่มากินหมากกระบก เก็บขึ้นกินซั่นดอก นกพ่อแม่พี่น้อง อย่า จักนกไปสัง ก็ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่ามันทึบนะ มันเป็นอุ้มนะ หาบ่เห็น อย่า คิดว่าหมู โอ้ย คิดว่าสัตว์ใหญ่ กระบอกใหญ่นี่ มันกินนะ จะได้หมูมากิน มาฮอดแก่งน้ำเต้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ งึดอีหลีนะพ่อแม่พี่น้อง น้ำอยู่เทิงบักหลายๆ แต่มันลงโกนฮูโกนห้วยหมดนะนี่นะ เห็นบ่นี่ มันลงในฮูในห้วยในโกนเลยนะ ฮะ แถวนี้บ่มีน้ำเลย มันออกปุ๊บ ออกอยู่หลุมพุ้นนะ มันลงบึบลงอยู่ในเลยนะ ถ้าฝนตกน้ำลงอันตรายเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่นะ นะ นี่ ตก น้ำตกลอดเขานี่นะ แล้วไปออกอยู่ปู๊น บักไกลๆ 200-300 เมตรนะ เขาเจ้าจึงฮ้องว่าแก่งน้ำเต้านะนี่นะ แถวนี้บ่มีน้ำ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง แถวนี้น้ำเต็มเลยนี่บ่ มาแถวนี้บ่มีน้ำเลยนี่นะ ปลาทองงึดอะดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยไล่ฉายาเลยว่าแก่งน้ำเต้า มันลงเข้าน้ำเต้า น้ำอันนี้เบิด ลงลอดห้วยลอดฮูลงไปนะ ปุ๊บ ออกอยู่พุ่นแหละ ไกลๆ พุ่นนะ ข้ามห้วยมาฝั่งนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ไปตามมีเนื้อขนาดนะ ฟ้าแดดกำลังงามเลย แดดงามแดดดีเลยนะ 4 โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวนี้นะ พอดีเลย กระรอก ไปตามมีสัตว์ใหญ่ขนาด เป็นหมูเป็นหยัง อุ้มแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ມັກມີກະລອກນະ. ປ້າໂທ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເກົ່າໝູແຖວນີ້ເດ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫ້ຽວໃສ່ແລ້ວນະ. ຜູ້ໃດເຮັດຫ້ຽວໃສ່ແຖວນີ້ ກໍເບິດແລ້ວ ໝູປ່ານະ. ກົກນີ້ແຫຼະ Phranmai ເຈີພໍ້ມື້ນັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫ້ຽວນຳກັບພະພາຍເບິດແລ້ວນີ້ນະ. ໂອ້ ຫ້ຽວລົງໄປສຸດເລີຍນະ. ໂອ້ ແລ້ວແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູປ່າບໍ່ມາອີກດົນເຕີບພຸ້ນແຫຼະ ເປັນເດືອນສອງເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ໃບໄມ້ບໍ່ຕາຍບໍ່ຍຸບນະ. ໄປ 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 ໄປຕໍ່ ບໍ່ທັນພໍ້ຫຍັງເດ້ ພໍ້ແຕ່ຄົນນະ ພໍ້ແຕ່ນາຍພານເຂົາເຈົ້າ ຫຼາຍຢູ່ດີນາຍພານເຂົາເຈົ້ານະ. ພໍ້ສັດໃຫຍ່ພໍ່ແມ່ນ້ອງ ມັນແລ່ນໄປແລ້ວນະ. ປາໂທ້ ມາກິນໝາກກະບົກ ໄປແລ້ວ ໄປຈ້ອຍ. ພິລຶກອັນນີ້ນະ ກົກກະບົກແຖວນີ້ນະ. ວ້າໂທ້ ໄວຂະໜາດ. ກົກກະບົກ ກົກໃຫຍ່ໆເລີຍແຖວນີ້ນະ ຕົ້ນບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ນະ. ໂອ້ ຄ່ຳມືດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈີກະລອກສອງໂຕນະ ບໍ່ທັນຍິງນະ. ໃຫ້ມັນມືດຄາດກວ່ານີ້ກ່ອນນະ ທ້ອງຟ້າຍັງອັນສະຫວ່າງຢູ່ ແລ້ວຈຶ່ງການກັບນະ. ປ້າໂທ້ ໄວອີ່ຫຼີ ບໍ່ໝານເລີຍລັດແລງອະ. ພໍ້ແຕ່ນາຍພານທຸກຄົນເອີຍ ນາຍພານນີ້ ປ້າໂທ້ ໄປໃສກໍພໍ້ນະ ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີນະ. ໃຫ້ມືດຄັກແລ້ວຈຶ່ງການກັບນະ. ໄປ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມືດຄັກແລ້ວນະ ລືມເອົາໄຟແພັດກອງມາຊ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ການກັບ ການກັບ ຕາມມືຊິໄດ້ຊິໝານຫຍັງນະ. ພົບແຕ່ນາຍພານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເອົາເຂົາເຈົ້າເດ້ ບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ສະດວກອອກຄລິບອອກກ້ອງນະ. ໜຶ່ງລະປືນພານນະໄມ້ ສອງມາລະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ປານໃດອອກຄລິບອອກກ້ອງນະ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ເຮົາຍ່າງກັບ ເຂົາເຈົ້າຍ່າງໄປນະ. ປາໂທ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາຫາພົບທີມງານເພິ່ນນະ ມາຫາຄົນນະ ເງິນອົມນະ. ປາໂທ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີນີ້ນະ ມັນ 4-5 ໂລພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ນ້ອງໝາຢ້ານເນາະ ບໍ່ກ້າເລີຍເນາະ.
ພົບນາຍພານພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າມາອີເງັນນະ ເງັນ ໂອ້ ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ 5 ໂລ 5 ໂລປາຍພຸ້ນ. ປາໂທ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຫາກັນມາລອບຄ່ຳນີ້ ຫ້າຫົກຄົນນະ. ໄປ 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 ໄປຫາພານເພັດ ຈັກຊິໄດ້ຈະໝານຫຍັງກໍບໍ່ຈັກນະ. ອໍ ມາຮອດແຄມແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ແຕ່ອັນກະຈອນໂຕໜຶ່ງ ເຫັນກະຮອກສອງໂຕກໍບໍ່ທັນ ເຫັນແຕ່ຕາຍໄດ້ນາຍພານ ນາຍພານຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຂ້ອຍນັບເບິ່ງ 12 ຄົນ
ທາງພີ້ກໍເຫາະຫຼາຍ.
12 ຄົນນາຍພານນະ ຈົນບໍ່ກ້າຈະຖ່າຍເອົາ. ບາງຄົນກໍບໍ່ສະດວກອອກກ້ອງນະ ແລ້ວກໍຍາກຫຼາຍຢ່າງ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເອົາເພິ່ນ. ຂ້ອຍເຫັນກະຮອກສອງໂຕກໍບໍ່ທັນຍິງທາງນັ້ນ ສອງໂຕກະຮອກ
ກະຮອກເຫັນຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ໝູນະມາເຫັນມັນດຸດຢູ່ແຄມບ່ອນນີ້ ແລ້ວກະເຫັນເຂົາໄດ້ອີຕາມເບິ່ງ <laughs> ເຂົາໄດ້ເຂົາຫາກະເອົາເມີ.
ຂ້ອຍກະເງິນອົມນະ ເຂົາເອົາຕັດໜ້າ ຂ້ອຍອາບນ້ຳຢູ່ແກງນ້ຳເຕົ້າ ຂ້ອຍຍ່າງຂຶ້ນມາ ເຂົາເຮັດໂປ່ງໂລດ ເຂົາເວົ້າວ່າ ໄປ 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 ເຮງມາ ເຮງມາ ຍິງອີເງິນແລ້ວ. ຮະ ບໍ່ຈັກເລີຍຫົວໜ້າເອີຍ ບໍ່ແມ່ນທີມງານໄດ໋ຫວາ. ແມ່ນນັ້ນມາ ແລ່ນລົງໄປອີກ ໄປ ໄປ ເຮງມາ ເຮງມາ ຂຶ້ນມາ ບຶດໜຶ່ງເຫັນເຂົາຫິ້ວອອກອັນແຄມທາງນີ້ ມັນ ເຂົາວ່າມັນໄປອັນບໍ່ຮອດອັນ 10 ແມັດຊ້ຳ ຕົກລົງຈາກຫັ້ນ ພ້າວແຮງ ພ້າວໄປນຳຄົນໄປຮຽກໝາ ໝາ ນ້ອງໝາເຂົາເຈົ້າສາມສີ່ໂຕ ໝາໄປກໍງ່ອງ ງ່ອງ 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 ໂຢ ມັນຕາຍລະ. <laughs> ໂອ້ຍ ພານເພັດກະຈັ່ງໃດພານເພັດ?
ຈະພົບແຕ່ກະຮອກໄປນະ ກະຮອກກະຈອນເຫັນຢູ່ ມັນມີພໍເອົາເຊ.
ບຸນປາກບໍ່ມີເຮົານະ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຍ່າງຂຶ້ນມາກໍມົງໂລດແຫຼະ.
ມາລອບນີ້ ມື້ແລກບຸນປາຍັງມີ Phranmai
ແມ່ນໆໆ
ວ່າຈະຕັດມາທາງນ້ອຍ ທາງຕຸຍນີ້ ທາງອັນ ທາງລັດເຊ ມາພັດເຫັນຫ້ອຍເຂົາເອົາໝູໃໝ່ໆຢູ່ ເລີດເປະໆຢູ່ ຈັກທີມງານເລີຍເອົາລົດໄຖມາຈອດ.
ເຂົາເຈົ້າເວົ້າວ່າໝູນະຂ້າມລົງໄປທາງນີ້ໄດ໋ ໝູອັນຕົວອັນແຂງຂາດນະ ແຂງກຸດນະ
ຂ້າມໄປທາງ
ຂ້າມໄປທາງນີ້ໄດ໋.
ລົງຫຼຸມລະ.
ລົງຫຼຸມລະ.
ຂ້ອຍມີເຫັນເລີຍຫ້ອຍໄມ້ທາງພຸ້ນນະ. ມາເຫັນຢູ່ໃນນີ້ ກິນໝາກກະບົກນີ້ ຫ້ອຍແຖວນີ້ ແຖວແຄມບອດເຮົານີ້. ຖ້າເບິ່ງ
ມື້ອື່ນເຊົ້າເນາະ
ມື້ອື່ນເຊົ້າກໍ ຫຼືວ່າເປັນຕາ
ປີ້ງກະຈອນ ແລ້ວກະເຮັດອັນນັ້ນໄດ້ ໜູນີ້ ເຮັດຜັກຂົ້ວໜູໄດ້ກິນ. ປີ້ງກະຈອນ ເຮັດຫຍັງນະ? ຕົ້ມ
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້. ໂອ້
ວ່າຈະກິນເຍອະ ເຍອະອອກໄປຫາເຈົ້າ ເຈົ້າຫຼົງລະ.
ມັນເພັດກໍຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ລະ. <laughs> ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສິ່ງທີ່ໄດ້ມາກະນີ້ລະ ໜູຫວາຍໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວກະກະຈອນນະ ໂຕໜຶ່ງນະ ຈັກໜ່ອຍຈະເຮັດກິນນະ ເຮັດຜັກຂົ້ວຜັກຫຼົ່ນກິນນະ. ພານເພັດເພິ່ນເຮັດຫຍັງນະ?
ຕຳແຈ່ວ
ຕຳແຈ່ວນະ
ກິນກັບໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ກິນກັບລູກໄມ້. ບໍ່ປີ້ງບໍ່ກະຈອນນະ? ບໍ່ແຊບບໍ່ກະຈອນ? <laughs> <laughs> พานเพชรตำเจียวเดี๋ยวเราจิมาจีอันนี้นะจีหนูก่อน โอ้พานเพชรนี่ปั่นทุนทานะ
อะไร คอยยังเว้าอยู่มาทางพีนะมีพาดหน่อไม้นะ
ลูกไม้นะ สมพ่อหรอกจ้ะ กินลูกไม้ก่อนเนาะ
กินหน่อไม้ก่อน
บ่อยากกินบ่หนูน้องควายนะ
ขอยันเมาหนูไหว
ยันเมาบ่เขาเชื่อบ่เป็นหยังไดไปน้ำน้องทรายไปน้ำหมูน้องทรายเขาเจ้ากินเมาโดยถึดก็กินเชยได้
มีมักปะเลอะแล้วหนูไหวหนูอยู่ป่านะคิดว่าเจอมักมันค่อยเจอกลับแล้ว
ขอยจึง ขอยจะฟักแล้วก็คั่วใส่อัน จึงได้กินใบนะนี่ สมุนไพรเขานี่มาแคนนะเอามาแต่ชุดเดียวนะ ปะใบบอนหัวนาไปเอาบางนึงนี่ <laughs> ผักเป็นตอนเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะเอามาตำเครื่องปรุงก่อนนะตำสมุนไพรตำอันนั้นมีสมุนไพรพร้อมได้ อันเป็นมะแคนนะ Phranmai ห้องสมุนไพรนะมะแคนนะ ตำใส่กันโอ้ยเข้ากันอำลำ พานเพชรว่าบ่กล้ากินนี่นะยันเมาว่าซั่นเด้ Phranmai เยี่ยว ที่แต่มันข้าวถ้ามันสุกแล้วนะ ยันข้าวเลี้ยวมืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่พี่ป่ะ แต่พี่บ่
บ่ได้ตับดิบหนูวาย ไผฟ้ากิน เมาเป็นคือกันเด้อพานเพชรเด้อ <laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อ <laughs> สุกก่อนสุกแล้วบ่เมา <laughs> กาบ่พานเพชรตับดิบหนูวายนะ บางคนเขากินได้ได้อุ้ย ออกไปครึ่งนึงเลย คือจะไหวแล้ว อยู่ไฟเข้าไปก็เยี่ยว กินสมุนไพรอีกหอมตุ้ยเราได้บัดนี้ พานเพชรแบบ บ่อยากกินน้ำโลดบัดนี้ หนูกะ พ่อแม่พี่น้อง มันเด้อหนูยามนี้กะ นะ น้ำบกอีกจักหน่อยนะจึงปรุงนะจักหน่อย จึงปรุงจะกินนะ โอ้ยคอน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  น่าจะโอเคแล้วพ่อแม่พี่น้อง หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วปรุงก่อน ໂທ້ ໜ້າກິນຂະໜາດນະ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ພັນເພັດ ພັນເພັດ ມາໄດ້ ມາໄດ້ ໜູນີ້ໜ້າກິນຂະໜາດ ໂອ້ໂທ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ມັນເປັນມັນເລີຍ. ມາ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາ ກິນຂົ້ວໜູ ຂົ້ວໜູ ສະໝຸນໄພກໍຕົກເຂົ້າໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເລີຍສະໝຸນໄພ ຕົກເຂົ້າໆ ແລ້ວກໍ ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ກິນເຂົ້າລູກຫຼານເດີ ມາຫາຢູ່ຫາກິນສອງຄົນໃຫ້ໄດ້ໃຫ້ໝານ. ຕອນເຊົ້າກໍໄດ້ ຕອນແລງກໍໄດ້ ຕອນຄ່ຳກໍໄດ້ ແນວນີ້ກໍໄຄແດ່ ພໍຈະໄດ້ກິນຕອນຄ່ຳນີ້. ມາ ພໍ່ແມ່ເນາະ ແຊບ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ. ຫຍາບໆ ອ່ະ ຕົ້ມບໍ່ເລີຍ. ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລູກໄມ້ອີກນະ. ເຂົ້າກັນອຳລຳເລີຍ ລູກໄມ້ກັບໜູ ກັບໜູ. ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ນົກຫຍັງພານເພັດນີ້? ງາມເນາະ. ນົກກົ້ນແດງ.
ໂອ້ ເຂົ້າມາຮອດບ່ອນແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສິ່ງທີ່ໄດ້ກໍນົກນ້ອຍຕົວດຽວຫັ້ນນະ ນະ ນົກອັນນັ້ນນະ ມັດນີ້ນະ ຍັງບໍ່ຕາຍ ຄຸບເອົານະ ຄຸບເອົາຍັງບໍ່ຕາຍ. ປ້າໂທ້ ໄປກະບໍ່ພໍຫຍັງເນາະ ພານເພັດເນາະ
กับไม้
ຄິດວ່າຈະ ມີອັນໝູກັດໝາກກະບົກ ຫຼືວ່າເຫັນອີເຫງັນມ່ອງວ່າຊີ້ໂຍ ຈະໄດ້ໃຫ້ພານເພັດຈັດໃຫ້ວ່າ
ຂອງເຈົ້າໄດ້ສູງເດ້
ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຈະໄດ້ພົບອັນ <coughs> ລຸ້ນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ແມ່ນພົບໄດ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ວ່າຜິດ. <coughs> ຈາກນີ້ໄປກໍຈະຂໍຫຼັບຂໍນອນ ຂໍພັກຜ່ອນ ຂໍນອນເອົາຕາເອົາແຮງກ່ອນ ມື້ອື່ນພໍ້ກັນໃໝ່ວິດີໂອໜ້າ. ຂໍຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົບ ໄປກ່ອນທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.